มาพี่น้อง พามาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยว อืม ไอ้ที่เฮ็ดนั่นล่ะ ลวกให้มันห่อนแหน่จักหน่อย เพราะมันห่อนเท่านั้นล่ะพี่น้องบ่ได้ลวกโดนเพราะว่าถ้าเฮาเฮ็ดสุกแล้ว เอาแค่ความร้อนนะคะ อืม บ่ต้องบ่ต้องเละเด้อมันสิเละเอาแค่สุกๆก็พอพอแค่สุกบ่แม่นสุกๆอืม อ่า คะน้าใส่ลงไป เส้นใหญ่ทำกินเอง โอ้ยพี่น้องเมืองเมือง กระเทียมเจียว แอมนี่เฮ็ดหยังนี่มันต้องคือเมืองไทยเด้พี่น้อง บ่คือนี่บ่ได้เด้บ่แล้วแรง อืม นะหมู ลูกชิ้น พี่น้อง มา โอ้ยสูเอ้ย กระเทียมเจียวหอมๆผัก ใส่มันลงไป น้ำซุปกะฮ้อนๆพี่น้อง ลูกชิ้นก็ได้แล้ววันนี้ ใส่ล่ะ อันนั้น ลูกชิ้น อยู่เมืองนอกพี่น้องไปซื้อเขาถ้วยละสิบห้ายูโร ตีเป็นเงินไทยก็หกร้อยได้เจ้า อืม ใส่ โอ้อยากได้ แนมแนม เส้นใหญ่เส้นใหญ่ อืม ดูครับก๋วยเตี๋ยวของเราดูครับ คุณดูครับท่าน เอ้ยพี่น้องเอ้ย อย่าเปิดเนี่ย หนึ่ง สอง สามสามพูนพูนพี่น้อง อืม เปรี้ยวหวาน อันนี้ก็ประมาณสองช้อน ไปอีกจักหน่อย ถั่วป่นลงไป อ่าจึ๊บ น้ำตาลลงไป คน ว้ายพี่น้องเอ้ย สุขใดไหนจะเท่า แต่ก็ขึ้นหอดเมืองไทยคือเก่าแหละจ้ะ <laughs> ตามภาษาก่อย มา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 ซิมกันบัดนี้ อืม เอาคือสมมัน น้ำตาลนิดหน่อย พอดีละ น้ำปลาบัดเนี่ย มา มันนวลมันบัดเนี่ยสวัสดีค่ะมาพี่น้อง ของแซ่บบัดนี้เส้นใหญ่ โอ้ย เส้นใหญ่เฮ็ดเอง อยากกินก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่บ่ จัดไปเด้อเมียฝรั่งเด้อ อืม ขึ้นหอดบ่เมืองไทย ขึ้นหอด ให้แต่บ่อาหารไทยให้ได้กำลังขึ้นหอด ก็มาขึ้นหอดเนาะ ไปเที่ยวสิ คือถอดแต่อาหารไทยแต่พี่น้องแต่บัด อยู่เมืองไทยเสือกอยากกินอาหารฝรั่ง อืม ครับ ข่อยมีขนมถั่วเฮ็ดเองนำนะ เดี๋ยวข่อยจะเอามาให้มึง ข่อยเฮ็ดบางอย่างหมู่บ้าน อืม ครับ
ทำก๋วยเตี๋ยวคลิป
ทำก๋วยเตี๋ยวคลิป อืม
แซ่บบ่
เอาน้ำให้หน่อยนะ
อืม
เอาโค้กนะ
ก๊ก
เนี่ย แบบ
A big glass or a small?
บิ๊ก เดี๋ยวนะก็แบบก็แบบน่ะ ซื้อเขามันกับบ่แพงหรอกอยู่นี่ไม่ขายพี่น้อง เส้นหนึ่ง ให้จานมาได้สองถ้วยให้ตาจิ๋วได้สองถ้วยเขาขาย สองยูโรเจ็ดสิบห้าเส้น เจ๊เป็นเงินไทยกัน ประมาณ สองร้อย สองร้อยสี่สิบ เส้นเนี่ยซ้ำเนี่ย แล้วก็มาตัดให้สองขวด ผัดซีอิ๊วผัด
Alsjeblieft.
ร้านเนาะ ขอบคุณค่ะ <coughs> กินเร็วโพด อันนี้เป็นสิพี่น้อง แซ่บถือปากมันหอนแน่ มันสดเอาสดเอา เนี่ยเขาเอามาขี้หลายให้เติมตดเหม็นค่ะวะ <laughs> ขี้หลายก็ไปได้ไปขี่ใส่หัวไผ่เนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้เห็นเพื่อเดือดร้อนน้ำซ้ำ โอ้ย แสบบักคัก ถ้วยบางงานเบิด เอาหยัง มันมีกากหมูมีกระเทียมเจียวนะ อืม มันทรงแสบ ว้า สวง กินต่อกันจะเอาเวลาไว้ถ้ากินขนมถ้วยให้มึง มาพี่น้อง มาต่อขนมถ้วยจักถ้วยสองถ้วย มันยังห่อนอยู่เพราะเอาเขาไมโครเวฟแต่เราต้อง ขนมมันสิเป็นแผ่นหรือว่ามันสิเซตตัวก็ต้องทาให้มันเย็นนะจ๊ะพอดีเอาเขาไมโครเวฟมันก็เลยอันนี้อีก อืม ขนมถ้วย ของพวกก๋วยเตี๋ยวเรือแต่อันนี้ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเรือแต่เป็นก๋วยเตี๋ยวเฉยๆ แต่ส่วนใหญ่นะเมืองไทย เขาก็จะขายคู่กับร้านก๋วยเตี๋ยวไปแล้วเดี๋ยวนี้อืม อืม อืม ไปพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามเป็นกำลังใจเสมอมาเลยจ้ะ Nice to see you ผัวฝรั่งค่ะ เมตตาคุณนางอรหังเมตตา